ก็
ครับ
เอาศัพท์เนี่ยมาลงให้ถูกสำเนียงอายตนิบาตของเขาอัมหะศัพท์เนี่ย มันอันว่าทั้งหลายมันมีรูปเป็นอะไร
ยัง
มะยัง อ่ามะยังเราได้แล้ว ต่อมา ธรรมะมันเป็นปุงลิงถูกไหม
ใช่ครับ
ครับ
เออธรรมะเป็นอาการันในปุงลิงแจกอย่างปุริสะเออซึ่งธรรม ปุริโสปุริสาปุริสังถูกไหม
ครับ
เออก็ต้องเป็นธรรม
มัง
ธรรมัง ธรรมัง ต่อมาย่อมระลึก ย่อมระลึกเนี่ยมาจากสารธาตุเราลงอะปัจจัยในกตุวาจกลงไป แล้วลงติวัตมนาวิภัตถามว่าทำไมต้องลงติเพราะมันมีคำแปลว่าย่อมถูกไหม
ใช่
เออมันมีคำแปลว่าย่อมอยู่ตรงนี้ เราก็ต้องเป็น สะ
สลามะ
ระ ติอย่างนี้ถูกไหม
ไม่ถูกไม่ถูกกัน
ไม่ถูก
ถูกไหม
ไม่ถูก
ไม่ไม่ตรงกันประธานไม่ตรง
เรียบร้อยเลยครับใครสารติเนี่ย
สลันติ
ตรงสลามสลามะ
ใคร
สลามะ
สลามะ
เป็นสลันติถูกไหม
ไม่ถูกต้องสลามะ
สลา
ธัมโม
ตรงทีฆะทีฆะ
สลามะ
<laughs> เป็นไงล่ะ
ไทยฆะ
ธัมเม
เป็นไง
ปุริโสปุริสาปุริสังปุริเส
มันไม่เข้ากันนะครับมันคนละบุรุษกันมันเป็นพหุวจนะเหมือนกันแต่มันคนละบุรุษถูกไหม
อ๋อไม่ใช่ใช่ไหม
ตัวนี้มะยังมันเป็นอุตมะบุรุษถูกไหม
มะครับ
เออกริยาคุณค่าก็ต้องเป็นอุตมะบุรุษด้วยนะครับเป็นบุรุษเดียวกันเป็นวจนะเดียวกันนะครับ ต้องเป็นอะไรอ่ะ
สลามะ
เออ สะระมะได้ไหม
ไม่ได้
ไม่ได้
ก็ไม่ได้อีกแหละอิมิมะเออ
ต้องทีฆะ ทีฆะไทยฆะ
สารามะต่อหัวตะปูไปนะครับ อันตรงกันแล้วยังเราดูดิมะยังกับมะตรงกันแล้ว มะยังอันว่าเราทั้งหลาย สรามะย่อมระลึกอ่าธรรมังซึ่งธรรมเนี่ยแบบนี้ถูกต้องนะครับประโยคกตุวจกโอเค ต่อมาเราคิดง่ายๆเลย เราเอา เราเอาหนึ่ง ของกัดมาเป็นอะไรนะ
สอง
หนึ่งของกัดมาเป็น
สาม
สาม เออหนึ่งของกัดมาเป็นสามนะครับ เอาสอง ของกัดมาเป็น
หนึ่ง
หนึ่ง เอาสารธาตุมารอไว้ แล้วองค์ประกอบของเขาคือ
ยะอาโปยะ
ยะ อ่านี่การคิดเนี่ย
ยะยะ
เราคิดแบบนี้ ผมให้เห็นถึงวิธีคิดก่อนนะครับเวลาผมเฉลยเนี่ยผมคิดแบบไหนท่านดูไว้นะ ทีนี้ พอเราเอาหนึ่งของกัดมาเป็นสาม สามมันเป็นตติยาวิภัตติมันมีคำแปลว่าอันถูกไหม เราบีบบังคับว่าต้องแปลว่าอันนะครับประโยคกรรมวาจกเนี่ย อ่า สามมันจะมีรูปว่าไงอ่ะ
อัม
อาหังมะยังโนมังมะมังอัมเหโนมะยา
อัมเห
เม อัมเหหิโนมีไหม
โนมี
อ่ามีโนด้วยใช่ไหม ผมจะเอาเป็น
อัม
อัมเหหิ มะยาได้ไหม
ไม่ได้
มะยาไม่ได้เพราะมันมีคำว่าทั้งหลายด้วย เออต้องเป็นอัมเหหิต้องเป็นฝ่ายพหูพจน์ด้วยนะครับ อัม เห หิ อ่า โอเค ได้แล้ว ต่อมา เอาสองของ กัดเป็นหนึ่ง เอาสองของกัดเป็นหนึ่งจากธรรมังก็ต้องเป็น
อโม
ธรรม โม อ่าเป็นธรรมโมแล้ว โครงสร้างตอนนี้ ถูกครึ่งหนึ่งแล้วนะ ถูกครึ่งหนึ่งแล้วโครงสร้างก็คือ เอาสิ่งที่ถูกกระทำเนี่ยยกขึ้นเป็นพระเอก เอาพระเอกของกัดเนี่ยมาเป็นพระรองอ่าถูกครึ่งหนึ่งแล้ว ต่อมา เราจะตกม้าตายเลยถ้าเราไปใส่ตีแบบนี้ถูกไหมหรอเพราะมันเป็นกัตตุวจกถูกไหม
ได้ ครับ
เออหรือรูปไหน จะตกม้าตายไปอีกในการที่มาเป็นสลามะอย่างนี้ถูกไหมเพราะอันนี้ก็เป็นกัดถูกไหมเออ อ่ะเดี๋ยวลองดูนะว่า มันจะมีรูปร่างหน้าตาเป็นยังไง เอาสารธาตุ ไปลงอิยะปัจจัยเอาขอไปอิอาคมหน้ายะ
อีอาคม ยะ
อ่ามันจะมีรูปเป็นอย่างนี้
อะ
ถูกไหมสริยะ
อิทาท้ายธาตุ
ติอันติ สิทะมิมะหิมิมะทีฆะท้ายธาตุทั้งปวง
ยา
ยามะ
อ่า ไหนใครถูกบ้าง โอ้โหสามท่านเลยเหรอสี่ เก่งมากเลย อ่า โอเค วันนี้เนี่ยผมก็ชื่นใจแล้วนะมีสามรูป
เอก